สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับประกันบ้านคุ้มครองน้ำท่วมนะอันนี้นะครับมาที่เว็บนี้เลยนะ 724team.com นะครับผมเรียงไว้ให้นะครับอันที่ขายดีแล้วก็ลูกค้าถามมาเยอะๆเรียงไว้ให้หมดแล้วนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับนี่ประกันบ้านคุ้มครองน้ำท่วมนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับเขาก็จะเปิดในส่วนของตัวราคานะแล้วก็บริษัทที่รับประกันให้นะครับนี่ดูโบรชัวร์ได้นะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเนี่ย แล้วก็ตอนนี้นะครับมีบางบริษัทเนี่ยที่ไม่รับของกรุงเทพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทพวกนี้นะครับยังรับอยู่เนาะก็สามารถคลิกด้วยการสามารถซื้อนะครับด้วยการคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับจะดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะเห็นไหมครับว่าเขาจะให้เลือกนะครับในส่วนของตัวจังหวัดแล้วนะแล้วก็เลือกในส่วนของตัวอำเภอนะครับเช่นของผมอยู่เขตสะพานสูงทำได้ไหมสะพานสูงสูงสูงอันนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น ประเภทบ้านของเรานะครับเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยไปนะครับแบบนี้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่าสามารถยังซื้อได้อยู่นะครับลองเช็คของตัวเองดูนะครับว่าเป็นเขตที่แบบว่าห้ามซื้อประกันน้ำท่วมแล้วหรือยังนะครับลองเช็คดูแบบนี้ได้เลยนะ อย่าลืมนะครับมาที่เว็บนี้ 724team.com com com <laughs> สวัสดีครับ